เรื่องราวระหว่างแฮร์รี่ เคนกับท็อตแนม ฮ็อตสเปอร์ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วครับ เขาร่วมเดินทางกับสโมสรแห่งนี้ตั้งแต่ 11 ขวบ จนปัจจุบันกำลังจะ 28 เต็มในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ครั้งหนึ่งเคยออกไปผจญภัยเก็บเลเวลสมัยดาวรุ่ง แต่ก็กลับมาพิสูจน์ตัวเอง ก้าวขึ้นเป็นแกนหลักอย่างเต็มภาคภูมิ มีโอกาสไขว่คว้าความสำเร็จมากมาย แต่เลือกมอบหัวใจให้สโมสร โดยการต่อสัญญายาว 6 ปี เคนเองรู้ดีว่าระยะเวลาขนาดนั้นอาจเป็นอุปสรรคต่อการย้ายทีมในอนาคต แต่ตัวเขาก็ยอมรับมัน เป็นไม่กี่คนที่ผลงานสม่ำเสมอมาตลอด เท่าที่จำได้หากไม่เจ็บไม่ป่วย หมอนี่แทบไม่เคยมีช่วงฟอร์มตกเลย เขาใส่เต็มทุกนัดที่ลงสนาม คว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก 2 สมัย ก่อนจะขึ้นแท่นดาวยิงสูงสุดประจำทีม 7 จาก 8 ฤดูกาลกับชุดใหญ่ เมื่อความรู้สึกเปรียบเสมือนขวดไวน์ถูกบ่มเพาะจนได้ที่ รู้ตัวอีกทีเคนก็กลายเป็นความภูมิใจของเหล่ายิดอาร์มี่ครับ แฟนไก่เดือยทองล้วนได้เห็นการเติบโตของเด็กคนนี้ในทุกย่างก้าว ตัวนักเตะก็ผูกพันกับทุกอย่างที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เรียกว่าครึ่งทศวรรษหลัง หากเอ่ยชื่อเคนก็ต้องมีสเปอร์ หากนึกถึงท็อตแนมก็ต้องมีแฮร์รี่ แต่ถึงเส้นเรื่องจะละม้ายคล้ายพล็อตหนังโรแมนติก ทว่าโลกแห่งความจริงไม่มีอะไร perfect ครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือแม้จะรักขนาดไหน แต่เวลาเกือบหนึ่งทศวรรษแฮร์รี่ เคนยังไม่เคยประสบความสำเร็จกับสเปอร์เลย ไม่แม้แต่ trophy สักรายการ ที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่พยายาม ไม่ใช่ไม่มีโอกาส นักเตะทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แล้ว แต่เขาก็ไปไม่ถึงฝันสักที เมื่อวนอยู่ใน loop ซ้ำๆเดิมๆนานวันเข้า แฮร์รี่ เคนที่มองไม่เห็นทางว่าจะไปไกลกว่านี้ได้ยังไง ยิ่งการนั่งดูเพื่อนร่วมทีมคนแล้วคนเล่าออกไปได้ดิบได้ดีที่อื่น ก็ยิ่งกลายเป็นเครื่องหมายคำถามว่าเขาจะเดินทางไหนต่อ จะเลือกย้ายทีมตอนยังมีโอกาส หรือยอมมองข้ามความสำเร็จ และอยู่กับสเปอร์ต่อจนกลายเป็นตำนานสโมสร ทุก choice ล้วนมีราคาของมันครับ เคนรู้ข้อนี้ดี และไม่ว่าจะเลือก choice ไหน เจ้าตัวคงไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วจริงๆ โดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสข่าวเกิดขึ้นต่อเนื่อง ว่าแฮร์รี่ เคนต้องการย้ายออกจากสเปอร์ช่วงซัมเมอร์นี้เลย แม้จะยังไม่ขึ้นบัญชีย้ายทีมหรือมีคำพูดยืนยันจากปากนักเตะ แต่ด้วยบรรยากาศและแหล่งข่าวระดับฟาบริซิโอ โรมาโนคงบอกได้ไกลๆว่านี่คือช่วงเวลาลำบากใจที่สุดในชีวิตนักเตะ และอาจเป็นปีสุดท้ายของแฮร์รี่ เคนกับคลับไก่ ทว่าเหนือสิ่งอื่นใดท่ามกลางข่าวย้ายทีม เมื่อคืนสเปอร์มีคิวลงเตะในบ้านนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ พวกเขาเปิดรังเหย้าก่อนจะแพ้แอสตันวิลล่าทีมเยือนไป1-2 หากแต่หลังจบเกมแทบไม่มีใครพูดถึงผลการแข่งขันแล้ว ทุกสายตาจับจ้องไปที่เคนว่าเจ้าตัวจะมีปฏิกิริยายังไง ภาพที่เห็นคือแฮร์รี่เดินไปหาแฟนบอลพร้อมกับตบมือขอบคุณเหล่ายิดอาร์มี่อยู่นานสองนาน ไม่มีใครรู้ได้ว่านี่คือสัญญาณแห่งการบอกลาหรือเปล่า สำหรับแฟนบอลบนสแตนพวกเขาทำได้เพียงตบมือและเรียกชื่อเคนตอบกลับไปเท่านั้น เรื่องราวระหว่างเคนกับสเปอร์ชวนให้ผมคิดถึงเพลงเกิดมาแค่รักกันของ Big Ass ขึ้นมาชั่วขณะครับ ประโยคหนึ่งในท่อนฮุกร้องว่าเกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันฉันยอมทำใจ สำหรับแฮร์รี่เคนและท็อตแนมฮอตสเปอร์ บางทีพวกเขาคงเกิดมาแค่รักกันจริงๆ